ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสองจำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์พร้อมทั้งอาหารและยา
ช่วง Bird Show
เจ้าเหินฟ้า มาคอสุดเจ๋ง บินเก่งสุดๆ
ช่วงจับกระแสตลาดนก
เฮียธงชัยก็มองว่าในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ย้อนกลับไปฟังเซียนนกรุ่นใหญ่ วิเคราะห์ตลาดนกสวยงามได้อย่างแม่นยำในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
นะครับ นกใหญ่ น่าจะยังแข็งแกร่งอยู่
ผมคิดว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
ครับ
อาจจะดีกว่านกเล็ก สี่ถึงห้า เท่าเลย
ช่วง อิไซด์ ฟาร์ม
เจาะฟาร์มเลิฟเบิร์ดสายสูง หนูมหาชัย
ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะรู้นะครับว่ารายได้จากการขายนกของคุณหนูเนี่ยพอจะเปิดเผยได้ไหมครับประมาณตัวเลขกลมๆก็ได้นะครับว่าเดือนละเท่าไหร่
ต่อเดือนเนี่ยต่อเดือนก็ไม่น่าจะต่ำจากสามแสน
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับพบกับหนูอีกแล้วนะคะในช่วง Bird Show ค่ะและในตอนนี้นะคะหนูจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปชมเจ้าเหินฟ้านกแก้วมาคอที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ตอนนี้มากๆเลยนะคะและคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เจ้าของเขากำลังขับรถอยู่และเจ้าเหินฟ้าเนี่ยก็บินตามรถไปเลยนะคะมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ทางรายการจะติดต่อกลับไปเพื่อมอบของที่ระลึก อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจต่างๆ แชร์มาที่ทาง Facebook ของทางรายการคนเลี้ยงนกได้เลยนะครับ หากคลิปของท่านได้รับการพิจารณาออกอากาศ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการคนเลี้ยงนกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในตอนที่สามสิบห้านี้นะครับก็มีแฟนรายการท่านผู้ชมทางบ้านนี่ inbox เข้ามาถามกันมากเหลือเกินว่าตอนที่สามสิบห้าเมื่อไหร่จะออกตอนที่สามสิบห้าเมื่อไหร่จะมานะครับมาแล้วครับเราไม่ได้ห่างหายไปไหน ทีมงานคนเลี้ยงนกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังคอยให้ ความรู้แล้วก็นำเนื้อหาสาระของวงการนกสวยงามมาเล่าสู่กันฟังหรือมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ในตอนที่สามสิบสี่ผมมีเรื่องค้างอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเจ้าแอฟริกันเกย์ ที่ถูกขึ้นทะเบียน บัญชีหนึ่ง นะครับ แล้วผมมีค้างกับท่านผู้ชมว่าผมจะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมอนุรักษ์ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับหรือไซเตสนะครับซึ่งเราได้ติดต่อไปแล้วนะครับแต่บังเอิญมาเจอเหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นสิ้นพระชนม์ก็เลยทำให้หน่วยงานทางภาครัฐนั้นมีงานมากแล้วก็ยังไม่สะดวกที่จะให้เราเข้าไปสัมภาษณ์ นะครับก็เลยเลื่อนกันไปก่อนแต่อย่างไรแล้วนะครับผมจะนำ ข่าวเรื่องนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันในช่วงจับกระแสตลาดนกอย่างแน่นอนนะครับไม่พลาดไม่พลาดนะครับขอเวลาทีมงานเราสักนิดหนึ่งประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่แล้วเราจะนำเสนอไปนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแฟนรายการ ที่ได้ติ ชม รายการคนเลี้ยงนก เข้ามาในทาง inbox ก็ดีนะครับเข้ามาทางบนหน้าเฟซหน้าเพจก็ดีนะครับขอขอบคุณจริงๆจากใจ นะครับแล้วก็อยากจะฝากฝังท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับว่าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe รายการคนเลี้ยงนกยังไงแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้กันหรือมีความ คิดว่าอยากจะให้รายการคนเลี้ยงนกนี่อยู่ไปนานๆนะครับติชมกันเข้ามาเรายินดีนะครับแล้วสิ่งสำคัญเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม บน YouTube นะครับนั่นตรงนั้นแหละครับที่ทางรายการเรา จะมีความสุขมากๆเลยนะครับกดกันเข้ามาเยอะๆกลับเข้ามาสู่ช่วงจับกระแสตลาดนกนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมนะครับแน่นอนแล้วครับว่าผมคงจะต้องนำเรื่องของทิศทางกระแสนก ปีหกสิบมาพูดคุยกันหรือมารายงานวิเคราะห์สถานการณ์ว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปคุยกันถึงปีหกสิบ เราลองย้อนกลับไปดู ปีห้าเก้านะครับ ในตอนที่หกนะครับชื่อตอนว่าจับกระแส นกสวยงามปีห้าเก้า กลับไปดูคลิปของเฮียธงชัยพลเยี่ยม นะครับหรือเฮียธงเจ้าของชัยรัตน์ฟาร์มดูซิว่า คุณธงชัยหรือเฮียธงชัยเนี่ยได้วิเคราะห์ทิศทาง ตลาดนกสวยงามปีห้าเก้าไว้อย่างไรลองย้อนกลับไปดูกันนิดนึงครับ
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
ต้องบอกว่ากระแสของนกเล็กเนี่ย
ครับ
ไม่ดีเท่ากับนกใหญ่
อืมครับ
นกใหญ่ขนาดนี้ ต้องบอกว่า มีการ ส่ง ออกไป
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ มากกว่านกเล็ก สองถึงสาม เท่า
อืม
นะครับ ทั้งตัวนกก็ดีแล้วก็เป็น
ครับ
ไข่นกก็ดี
ครับ
ก็ก็มีการนำออกไป
ครับเพราะฉะนั้นเฮียธงชัยก็มองว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนกใหญ่ น่าจะยังคงแรงอยู่
ผมคิดว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
ครับ
อาจจะดีกว่านกเล็ก สี่ถึงห้า เท่าเลย
อืมครับผม
มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด อืมเพราะฉะนั้นเฮียธงชัย มองแล้วบอกว่าในปีห้าเก้า จะมากกว่าปีห้าแปด นะครับเรื่องของนกใหญ่นะครับทีนี้มันนกกลางครับ
ใช่ ใช่ นกกลางเนี่ยนะนกกลางนี่ผมไปพูดถึงเรื่องตัว sun conure
ครับ
ขึ้นมา
ครับ
sun conure นี่ตอนนี้ในตลาดต่างประเทศก็นิยมมาก
อืม
นะครับมีการสั่งซื้อกันเป็นจำนวนค่อนข้างที่จะ เป็นออเดอร์ที่มหาศาล
เรียกว่ามีเท่าไหร่ขายหมดมีเท่าไหร่ซื้อหมด
ใช่ ใช่
ครับเราผลิตไม่ทัน
เอาแค่ต้นปีต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้
ครับ
sun conure ตอนนี้ถือว่าหาของยากแล้ว
อืม
ในประเทศไทยขนาดนี้
จะพูดออกไปอย่างนี้เดี๋ยวพวกตุนกันเลยป่ะครับเนี่ย
อันนี้
<laughs> พวกตุนกันเลยป่ะครับ
ก็ก็ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามันเป็น อของที่หายากจริงๆ
มันเป็นขา ครับ
ตอนนี้ผมมีออเดอร์อยู่ในมือเนี่ย
ครับ
ยังหาของไม่ได้เลย
อืมแล้วนกตัวอื่นในขนาดประเภทนกขนาดกลางนะอย่างเช่น green cheek เอ่อ African grey อย่างเงี้ยแหละครับ ringneck อย่างเงี้ย
ringneck ringneck ปีพูดถึง green cheek ก่อน
ครับ
green cheek ในขณะนี้ตลาดเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นรองของ sun conure หน่อย
อืมนั่นหมายถึงว่าในปี
นะ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า green cheek นี่จะเป็นรองกว่าเยอะไหมครับเยอะไหม
สอง เออผมผมถือว่าห่างกันสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบครึ่งครึ่งได้ไหมครับ แปดสิบกับร้อยตีว่า sun ก่อนครับ
ครับ แต่ African Grey เนี่ย
ครับ
ความต้องการของตลาดต่างประเทศตอนนี้ผมถือว่า
ล้นหลาม
เอ่อต้อง มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ถือว่าเราผลิตไม่ทันอยู่แล้ว
ต้องการมาก ใช่
ครับยังเป็นความต้องการมากก็ยังมีทิศทางที่ดี
ครับ
ครับแล้ว ringneck ล่ะครับ
ringneck ตอนนี้ กระแสก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะเพราะเนื่องจากตอนนี้มันมี
ครับ
ชมรมหรือผู้เพาะเลี้ยง ringneck ได้ได้มีการมารวมตัวกัน
อืมครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ เริ่มเริ่มสะสมเริ่มเพาะสีใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
อันนี้ผมทำผมถือว่าเป็นทำให้การตลาดของ ringneck ได้กระเตื้องขึ้นมา
ครับ ครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ฟังเฮียธงชัยพลเยี่ยมได้วิเคราะห์สภาวะตลาดนกหรือทิศทางนกสวยงามปีห้าเก้า แม่นยำพอสมควรนะครับ ดูอย่างที่เฮียธงชัยพูดนะครับว่าตลาดนกใหญ่นั้นน่ะยังไปได้ดีนะครับกำลังซื้อมาก เฮียธงชัยยังพูดต่อว่า African Grey มาแรง แรงซะกลายเป็นไซเตสวันบัญชีหนึ่งไปเลย นะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับว่านกตัวนี้พอขึ้นบัญชีหนึ่งไปแล้ว ราคาจะเป็นอย่างไร นะครับขยับขึ้นหรือขยับลงก็ต้องมาดูกันในตอนปีหกสิบต่อไปนะครับทางรายการคือผมเองผมก็ไม่ฟันธงนะครับว่าเจ้า African Grey ในปีหกสิบเนี่ยจะขึ้นหรือลง แต่อย่างไรแล้วนะครับ แน่นอน ทีมงานคนเลี้ยงนกต้องไปสัมภาษณ์เฮียธงชัยพลเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับทิศทางในปีหกสิบ นะครับย้อนกลับมานิดหนึ่งเฮียธงชัยยังพูดต่อเรื่อง sun conure ว่า sun conure มาแรงแน่นอน แรงจริงๆครับในช่วงปีห้าเก้าผมจำได้เลยนะครับว่าในช่วงธันวามกราเนี่ย ในช่วงเดือนนี้แหละครับของปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือธันวาปีห้าแปดเนี่ย sun conure นกราคาพ่อแม่เนี่ยยังอยู่คู่ละประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้นะครับกระโดดขึ้นไป สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นั่นคือราคานกพ่อแม่นะครับจะสังเกตว่าราคาขึ้นไปมากทีเดียว นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เฮียธงชัยพลเยี่ยมได้ วิเคราะห์หรือตอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบก็คือเรื่องของ ringneck นะครับเฮียธงชัยได้พูดไปแล้วนะครับว่าเจ้า ringneck เนี่ยได้มีคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันแล้ว ringneck น่าจะมีทิศทางที่ดี ก็จริงดังว่านะครับเมื่อการประกวดนก ที่เซ็นทรัลพระรามสอง นะครับที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม เดือนมานี้นะครับ ก็ได้มีการจัดประกวดนก ringneck นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการนกแก้ว ringneck แล้วก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับทำให้นกตัวนี้ มีความน่าสนใจ ราคาขยับขึ้นแล้วในอนาคตก็คงจะมีทิศทางที่ดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ยังมีปัญหาตามมาอีกนะครับจากหนึ่งปีที่ผ่านมา วงการนกสวยงามก็ยังมีคู่แข่งเบียดกันเข้ามาซึ่งมีคำถามถามก็เข้ามามาก กุ้งก้ามแดง เขาบอกว่าตอนนี้มี ผู้เพาะเลี้ยงนกสวยงาม เป็นจำนวนมากพอสมควร หันมาลงทุนกับไอ้เจ้ากุ้งก้ามแดงแล้วก็สอบถามรายการคนเลี้ยงนกเข้ามาว่า มันจะมีบทบาทไหมมันจะเป็นอย่างไรทิศทางมันจะเป็นยังไง จับกระแสมานำเสนอกันได้ไหมผมก็ตอบนี้ครับผมไม่มีความรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงประเภทปลาหรือว่าสัตว์น้ำแบบนี้เลยนะครับเท่าที่เกาะติดสถานการณ์ดูมันอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนก็ยอมรับนะครับว่ามาแรงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแรงไปตลอดหรือเปล่านะครับมันจะเป็นไฟไม่ฟางหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจและตอบไม่ได้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่สอบถามกันเข้ามาและให้ผมตอบในช่วงจับกระแสตลาดนก ผมขอตอบเป็นกลางๆนะครับหรือตอบได้เลยว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆครับแต่อย่างไรแล้วผมจะตามติดต่อนะครับถ้ารู้ หรือได้ทิศได้ทางได้ข่าวสารอย่างไรจะนำมาเสนอกันในช่วงจับกระแสตลาดนกนะครับ
เจ เอ็ม เอส จิตเล็กสนามหลวงสองจำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์พร้อมทั้งอาหารและยา
ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
อินไซด์ฟาร์มในตอนนี้นะครับผมเดินทางมาที่มหาชัยเมืองใหม่นะครับมาพูดคุยกับคุณหนูมหาชัยนะครับคุณหนูมหาชัยเนี่ยนะครับมีท่านผู้ชมทางบ้าน inbox เข้ามา ขอให้ทางรายการเรามาสัมภาษณ์ มาเจาะลึกที่ฟาร์มของคุณหนูมหาชัยเราจึงติดต่อและเดินทางมาพูดคุยกับคุณหนูมหาชัย คุณหนูมหาชัยนั้นนะครับมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการของคนเลี้ยงเลิฟเบิร์ด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือเกี่ยวกับ New Mutation สีใหม่ๆ Mutation ใหม่ๆของเลิฟเบิร์ดที่ออกมาสู่ตลาด แล้วก็ยังมี ลูกค้าต่างประเทศให้ความสนใจมาซื้อถึงฟาร์มของคุณหนูมหาชัยเรื่องราวจะน่าสนใจน่าติดตามอย่างไรไปพูดคุยกับคุณหนูมหาชัยหรือคุณสาโรจน์พุกบัวขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต่อยครับสวัสดีครับ
หนูมหาชัยครับ
ครับผม
เอ่อเข้าสู่วงการเพาะนกเนี่ยเพาะเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเนี่ยตั้งแต่ปีไหน
ครับผม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเข้ามายังไงมีใครแนะนำครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ ช่วง อ่า ช่วงแรกมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนเอ่อมาชวนให้ไปดูเอ่อว่าการเพาะพันธุ์นกนะครับ
อืม
เอ่อน่าสนใจอาจจะมีรายได้เสริมได้นะครับ
อืม อืม
ก็เลยไปดูฟาร์มที่ เฮียตุมหาอ่าเฮียตุนครปฐมนะครับเฮียตุนครปฐมแล้วก็ไปได้ไปดูเอ่อมี
อืม
African Grey มีเอ่อ มาคอครับมาคอก็ลองลองไปดูแล้วก็น่าสนใจก็เลยเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันนั้นครับ
อืม อืม
เริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันนั้นครับผม
เลี้ยงมามีคนรู้จักแนะนำเพาะกับวิธีการเพาะเลี้ยงหรือยังไงไหม
ครับผมก็มีเฮียเบิ้มเฮียเบิ้มท่าฉลอมนะครับเป็นเป็นอาจารย์เลยครับคอยแนะนำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารนกวิธีการเลี้ยงวิธีการเพาะพันธุ์ครับพาไปเลือกซื้อครับผม
อืม ครับเฮียเบิ้ลท่าฉลอง ฮะ ครับ ทำไมมาชอบเลิฟเบิร์ด
เอ่อเพราะว่า ทีแรกว่าจะเลี้ยงนกใหญ่ที่บ้านแล้วเลี้ยงไม่ได้ครับเสียงดังมากก็เลยเลือกระหว่างอ่าว่าจะเลี้ยงแบบไหนดีก็เลยเห็นเลิฟเบิร์ดสีสวยดีครับก็เลยลองเริ่มเลี้ยงเลิฟเบิร์ด
อืม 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 อืม
ครับผม
ที่มาเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเนี่ยเพราะว่า ชอบแล้วแล้วก็ความเหมาะสมกับเสียงเพราะว่าเสียงมันจะเบาถ้านกใหญ่เนี่ยเสียงจะดังมาก
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สนใจเรื่องราคามันไหม
เอ่อราคาไม่ครับเพราะว่า
เพราะว่ามันแพงไหมราคามันสูงไหมถึงถึงมาเลี้ยง
ก็ไม่นะครับเห็นว่ามันสวยด้วยสวยแล้วก็หลากสีสันมากๆใช่ครับ
อ๋อสวยหลากสีสัน แน่นอนนะครับเลิฟเบิร์ดเนี่ยมันมี mutation เยอะมาก
ใช่ครับ
เจ้าของ mutation ก็ว่าได้
ครับ
นะครับ ทีนี้ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยขอมา
ครับ
คุณหนูเนี่ยมี เลิฟเบิร์ด mutation สูงสูงเยอะเรียกว่าสายใหม่ๆ
ครับผม
new mutation ใหม่ๆเยอะมากหรือว่า
ครับ
ได้ผลผลิตจากตรงนี้ค่อนข้างดี
ครับผมดีครับ
ไปคัดซื้อสายพันธุ์มาอย่างไงให้ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
คัดซื้อสายพันธุ์ใช่ไหมครับก็คอยติดตามข่าวสารนะครับทางต่างประเทศบ้าง
ครับ อืม ครับ
ในไทยบ้างเพื่อนบ้านบ้างที่เขานิยมนะครับก็จะมีตัวใหม่ๆเข้ามา
อืม อืม
เราก็พยายามอ่าแสวงหานะครับ
ครับ
โดยการอ่า สั่งผ่านโบรกเกอร์หรือขอแบ่งจากเพื่อนนะครับแล้วก็มาต่อสายเพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ครับ
อืม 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 มีการทำการบ้านก่อนเลี้ยงไหมว่าอย่างเช่นเราสีไหนเข้าเอา mutation ตัวไหนเข้ามันเป็นยังไงหรือ
อ๋อมีครับมีครับ
หรือว่าตัวไหนราคามันแพงซื้อเลย
ไม่ครับไม่ครับเราจะเลือกเฉพาะตัวที่อ่าเราชอบ
อ่าฮะ ครับ
เราชอบแล้วก็ เหมาะที่จะพัฒนากับนกในบ้านเราที่มีอยู่วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วต่อยอดขึ้นไปอ่า
อืม
เราจะทำแบบทำกราฟไว้เลยครับเตรียมว่าเราอยากได้
อืม
mutation นี้เข้ากับแบบนี้นะครับมีการวางแผนแล้วก็มีการวางสีว่าเราอยากได้สีไหนประมาณไหนครับ
อืม อืม อืม
แล้วจึงจึงนำเข้ามาต่อยอดเพิ่มครับ
คุณหนูกำลังจะบอกว่าไม่ได้เลี้ยงตามกระแส
อ๋อ
ไม่ได้เลี้ยงตามที่เขาว่าสีนี้ราคามันแพงฉันเอาตัวเนี้ย
ไม่ครับ อ๋อไม่ไม่ครับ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 
ไม่ใช่ใช่ไหม มีการทำการบ้านและคิดไว้ก่อนว่า
ครับ
เราอยากจะทำสายนี้
ใช่ครับ
ทำสีนี้
ใช่ครับ
ครับ ก็เลย ซื้อ
ใช่ครับ
นำเข้า
ใช่ครับ
ทั้งหานำหาในประเทศด้วย
ครับผม
นำเข้าด้วย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเอามาเพาะพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับก็คือจุดประสงค์หลักก็คือต่อ mutation ให้สูงขึ้นนะครับตามที่เราต้องการนะครับเพื่อพัฒนาให้มันสวยขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
อย่างที่เราอยากได้นะครับ
อืม การเลี้ยงขนาดนี้การลงทุนขนาดนี้
ครับ
พอจะบอกตัวเลขได้ไหมครับว่าตอนแรกๆที่ก้าวมาลงทุนเนี่ย
ครับผม
ใช้งบประมาณสักเท่าไหร่
แรกๆก็ใช้งบประมาณประมาณสักช่วงแรกที่ซื้อก็อยู่ประมาณสักห้าแสนครับใช่ครับ
ห้าแสนนั่นคือเราตั้งงบไว้
ใช่ครับประมาณนั้น
นะครับในการลงทุนเพราะว่าที่ที่ต้องถามคำนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า นกที่คุณหนูเลี้ยงมันไม่ได้ถูกๆเลยนะฮะ
ครับ
คู่หนึ่งก็หลักหมื่น
ใช่ครับ
นะครับแล้วว่าหลักหมื่น
ครับ
หลักหลายๆหมื่น
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็นำเข้ามาเพาะเลี้ยงแน่นอนอ่ะการลงทุนขนาดนี้มันจะต้องมองถึงตลาดด้วย
ครับ
ว่าเราเลี้ยงแล้ว
ครับ
ขายใคร
ครับผม
ซึ่งแน่นอนนะครับรายการนี้มีมือใหม่
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านที่ขอเข้ามา
ครับ
เขาคงอาจจะเห็นว่าคุณหนูเป็นไอดอลหรือหรือ
ครับ
หรือเห็นในเฟซในโลกออนไลน์นะครับว่าโอ้ทำไมนกบ้านนี้สวยจัง
ครับ ครับผม ครับ
นกบ้านนี้ทำไมราคาดีจังนะครับจึงต้องถามคุณหนูว่า
ครับ ครับ ครับ
เริ่มต้น เอาตัวไหนเข้าอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคงได้รับทราบแล้วนะครับว่าเกิดจากการวางแผนก่อนนะครับว่าจะเล่นสีไหน
อ๋อครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องไปเอาสีไหนเข้ามาเพาะ
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามต่อไปนะครับคุณหนู
ครับ
ที่ท่านผู้ชมทางบ้านอยากรู้ขอมา ลงทุนไปแล้ว เจ็บตัวบ้างไหมครับ
อ๋อเยอะครับเยอะถ้านับเป็นช่วงแรกๆนะครับตั้งแต่เริ่มเลี้ยงปีห้าหกจนถึงประมาณหนึ่งปีปีห้าเจ็ดนะครับไม่ได้ทุนคืนเลยครับ
ครับ เหตุเพราะอะไรครับ
ก็ นกเข้าเอ่อที่เรานำเข้ามาอีกอย่างคือเรายังเรียนรู้ไม่พอ
ครับ
นะครับยังไม่รู้จักนกตัวผู้เพศผู้เพศเมียเรายังจับได้ไม่ชัวร์
ครับ ครับ
นะครับเรายังไม่รู้ว่านกตัวไหนแก่ตัวไหนเด็กอะไรเงี้ยครับเรายังไม่ถนัด
อืม ครับ
บางคู่อาจจะเข้าคู่ผิดเป็นเวลาถึงเกือบปีโดยที่เอาตัวผู้เข้ากับตัวผู้ก็มีครับตัวเมียเข้ากับตัวเมียก็มี
อืม ครับ
ซึ่งบางทีลูกนกออกมาไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการครับแล้วก็ขายไม่ได้ราคา
อืม อื
ครับต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้
ม ครับ
ครับต้องขอความรู้จากหลายๆท่านที่มีประสบการณ์พยายามพูดคุย
ครับ
ครับแล้วก็หาประสบการณ์ก่อน ครับจึงจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น
คุณหนูพูดอย่างนี้ ผมพอจับใจความได้ว่าการที่เราลงทุนเพาะเลี้ยงในช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ
นะครับแน่นอนละ
ครับ
ต้องเจ็บตัวแน่
อ่าครับผม
เกิดการสูญเสียบ้างนะครับการขาดทุนบ้าง
ครับผม ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ต้องมีมีเขาเรียกว่ามีเทรนเนอร์หรือมี
ครับผมครับผม
ครูอาจารย์ที่จะถ่ายทอดความรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าไม่มีนี่เราคงสเปะสปะหรืออาจจะเสียหายมากได้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็เป็นคำถามที่ถามไปแล้วนะครับที่ขอกันมาว่าอยากจะ เรียนรู้เรื่องไหนนะครับ คำถามต่อไปที่อยากจะถามคุณหนูนะครับว่า
ครับผม
พอหลังจากที่มันเสียหายแล้วพลิกฟื้นยังไงแก้ปัญหาสถานการณ์นี้อย่างไร
ก็ ค่อยๆเรียนรู้ครับทำความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ปรับปรับใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือ
อืม
หรือเอ่อเราพยายามพิถีพิถันกับทุกๆเรื่องใส่ใจมากขึ้นนะครับดูแลแล้วก็มองเอ่อ
อืม
หลายๆท่านนะครับว่าประสบความสำเร็จทำยังไงนะครับขอความรู้เขาประมาณนั้นครับพอได้คำแนะนำที่ดีขึ้น
อืม ครับ อืม
เราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นเข้าคู่นกได้ตรงจุดก็จะเริ่มได้ผลผลิตขึ้นมาครับผลผลิตก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับ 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 อืม คือเป็นที่มือใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับมือเก่านี่อาจจะเข้าใจอยู่แล้วครับการเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเนี่ยเสน่ห์ของมันหรือจุด ไฮไลท์ของมันเนี่ย
ครับ
อยู่ที่การ mutation
ครับผม
ใช่ไหมครับซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับนกบางชนิดที่ไม่ต้อง mutation เลี้ยงให้ไข่ให้ออกลูกให้อ้วนพีให้ได้น้ำหนักขายได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แต่เลิฟเบิร์ดมันมากกว่าตรงนั้นเพราะมันเป็นนก
ใช่ครับ
mutation
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาเรื่อง mutation ว่าจะเอาตัวไหนสีไหนไปเข้ากันเพื่อให้เกิดสีใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ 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 ครับ
หรือเราที่เรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาสีมันขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คือเสน่ห์ของเลิฟเบิร์ดนะครับคุณหนูครับ
ใช่ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมทางบ้าน ถามกันมาว่าการเลี้ยงนะครับวิธีการเลี้ยงการเพาะเลี้ยงในแต่ละวันเนี่ย ช่วงเช้าช่วงสายบ่ายเย็นในแต่ละสัปดาห์ในหนึ่งเดือนเนี่ยให้อาหารให้ยาวิตามิน
ครับ ครับ
คุณหนูลองช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับทราบหน่อยครับ
ครับผม หลักๆของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงนะครับก็จะให้น้ำเปล่านะครับน้ำแล้วก็เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ
ครับ อืม อืมครับ
ทุกกรงนะครับ ทุกกรงทุกคู่นะครับทุกวันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ จะมีอาหารประจำก็คือธัญพืชนะครับ
ครับคือธัญพืชเนี่ยเราใส่ถ้วยทิ้งไว้แล้วครับ
ใช่ครับ ครับสิบกว่าชนิดนะครับให้ประจำอยู่ตลอดนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ถ้านกที่มีลูกนะครับก็จะมีการเสริมนะครับมีการเสริมข้าวโอ๊ต
ครับ อืม ครับ
นะครับส่วนข้าวโพดสดเนี่ยผมจะให้
ครับ
ทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละประมาณสองครั้งนะครับแล้วก็จะมีเสริมใบกะเพรานะครับใบกะเพรานี่ก็ประมาณอาทิตย์ละ
สองครั้งครับ ใบกะเพรา
หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ใบกะเพรานี่ช่วงหน้าหนาวหรือเปล่า
ได้หมดเลยครับ หนึ่งถึงสอง
ได้หมดนะ
ครั้งใช่ครับ
หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนครับ
ได้ครับได้ครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยผมจะงดข้าวโพดสดเพราะว่าบางทีน้ำจะเสียเร็วนะครับ
ครับ อืม จะเสียเดี๋ยวครับ
นะครับ
ครับสรุปให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ
นะครับก็คือว่าช่วงเช้าคือแน่นอนธัญพืชเนี่ยสิบกว่าอย่างเราประจำกรงอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ อยู่ในกรงตลอดเลยครับทั้งวันทั้งคืน
อยู่ในกรงอยู่แล้วครับมีถอดออกตอนเย็นไหม
ไม่มีครับไม่มีครับใช่ครับ
ไม่มีเลยแช่ไว้เลยนะครับ ครับแต่ว่าสิ่งที่จะเสริมขึ้นมานั่นก็คือขนมปัง
ใช่ครับขนมปัง
นะครับ อาจจะเป็นโฮมวีตหรือจะเป็นฟาร์มเฮาส์อะไรก็ได้นะครับ
โฮมเมด ใช่ครับโฮมเมดใช่ครับ
ช่วงเช้า
ใช่ครับ
นะครับพอช่วง บ่ายๆ
ครับผม
ถ้าตัวไหนมีลูก
ครับก็จะเสริมขนมปังโฮมเมดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็
เสริม ขนมปังหรือข้าวโพด
อ่าใช่ครับข้าวโพดด้วยแล้วก็จะมีข้าวโอ๊ตด้วยในกรงที่มีลูกนะครับ
ข้าวโพดครับ ครับข้าวโอ๊ต ครับ ใบกะเพรา
ใบกะเพรานี่จะให้หลักๆก็คืออาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
ทุกกรงครับ
ครับไม่มีหญ้าขน
หญ้าขดมีครับอาทิตย์ละสองครั้งเช่นกัน
เหมือนกันตะไคร้
ครับผมตะไคร้ผมไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เพราะ
ครับ เออผมลองให้แล้วนกที่บ้านไม่ค่อยทานครับ
อืมไม่ค่อยทานนะครับเพราะฉะนั้นก็ในแต่ละสูตรของเลิฟเบิร์ดนี่มีเยอะ
ครับ ครับ
นะครับบางบ้านก็ ตะไคร้ นะฮะกะเพรา
ครับ
นะครับว่ากันตามฤดูกาลนะครับ
ครับ แต่หญ้าขนเนี่ยผมจะงดให้ในนกที่มีลูกนะครับแล้วก็นกที่ไข่แล้ว
อืม ครับ
นะครับจะงดให้เพราะว่าชอบพันขาลูกนกแล้วก็แม่บางตัวไม่เก่งก็จะเอาไปทับไข่หมดเลยซึ่งอุณหภูมิก็จะไม่เหมาะสมความชื้นไม่ได้ครับ
เพราะ พันขา พันคอพันขา ครับ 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 แต่เขาบอกว่าขอบตาเนี่ยชอบหญ้าขนมาก
ใช่ครับชอบมากครับ
ชอบมากแล้วก็จะไปตีพงไว้ในหลังไข่จนแน่นไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่มันก็เป็นปัญหาอยู่อย่างคือไอ้เศษ
ครับ
มันคือหญ้าขนเนี่ยมันจะเล็กจนกลายเป็นเชือก
ใช่ครับ
ไปพันคอพันขาเล็บกุดนิ้วขาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็มาจากไอ้เจ้าหญ้าหญ้าขน
ครับ
คุณหนูเลยไม่ให้เลย
อ่าไม่ให้ในเฉพาะคู่นกที่ใช่ครับที่มีลูกอยู่ใช่ครับใช่ครับ
ที่ ที่มีลูกแล้ว ครับแล้วก็ตอนที่เขาฟักไข่อยู่มันมีไข่ไข่แล้วเป็นถอดมันออกไงไม่กลัวมันไม่ฟักไข่เหรอ
ครับ เอ่อไม่นะครับเราจะดูเราจะเอ่อเรียนรู้นิสัยนกแต่ละคู่นะครับ
อื ม
ไม่ไม่อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปใส่หนาจนเกินไป
ครับ
นะครับจนไม่มีที่ที่จะอยู่เราก็จะเอาออกพอประมาณให้เหมาะสมครับ
ครับ ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็คือท่านผู้ชมทางบ้านก็คือวิเคราะห์ดูด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าให้หญ้าขนจนเยอะจนเกินไปแน่นอนครับหญ้าขนเนี่ยอย่างที่คุยกันมาแล้วนะครับว่ามันมีข้อเสียและก็ข้อดีนกขอบตาเนี่ยจะชอบหญ้าขนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเรื่องของการพันแข้งพันขาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านก็ควรจะ
ใช่ครับ
ใช้วิจารณญาณในการดูแล
ใช่ครับดูแลอย่างสม่ำเสมอใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าให้เขาจน
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ครับผม
ผ่านไปแล้ววิตามินยาอะไรต่างๆแล้วครับน้ำแดงน้ำเหลืองนี่ให้ยังไงครับ
ครับ ครับผมปกติของผมเนี่ยจะแบ่งอ่า step เป็น ช่วงหนึ่งก็คือสิบวันนะครับต่อช่วงนะครับ
ครับ ครับ
ต่อช่วงเนี่ยอ่า วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมจะให้น้ำเปล่าหกวันนะครับ
อืม
พอวันที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยเป็นวิตามินนะครับแล้วก็กลับมาน้ำเปล่าอีกหนึ่งวันสลับกันอย่างเงี้ยครับทุกทุกเดือนก็คือแบ่งเป็นสามช่วงของหนึ่งเดือนนะครับก็คือจะให้วิตามินประมาณสิบวันเนี่ยให้วิตามินสามวัน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นน้ำเปล่าสักเจ็ดวัน
ครับ
นะครับ ครับผม
ถ่ายพยาธิแล้วครับ
ถ่ายพยาธิก็มีบ้างครับสามเดือนครั้งหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
พอจะบอกได้ไหมครับแบ่งออกมาเป็น
ครับ
เป็นหมวดหมวดหรือบอกบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ได้ทราบนิดนึงครับว่าเลี้ยงอะไรไว้บ้างยังไงไว้บ้าง
ครับ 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 ในฟาร์มหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น จะมีสี ที่ ประมาณว่าออกไปในแนวของ E-wing นะครับ E-wing ทุกทุกสีนะครับ
อืม
Dilute Fischer นะครับ
อืม
Opaline นะครับทั้ง Series Green และ Series Blue ในนกขอบตานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ Fallow นะครับปากขาวและปากแดง
ครับ ครับ
นะครับ Pale นะครับที่ว่าเป็น faded หรือ fade นะครับที่เป็น mutation ใหม่ๆนะครับ
ครับ
ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัวดำนะครับ green แล้วก็
ครับ
series green และ series blue นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น earwing หัวดำ parblue parblue หัวดำนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับ
ครับ อืม มีความหลากหลายในการที่เราทำสายขึ้นมานะครับ
ใช่ครับหลากหลายใช่ครับ ครับ
การทำ mutation สูงๆแบบนี้
ครับ
นะครับ ตลาดมันเป็นยังไงขายได้หรือไม่ได้ยังไง
ครับผม ครับ
เอาตลาดเมืองไทยก่อน
ครับตลาดเมืองไทย
ตลาดบ้านเราเล่นกันยังไงไอความนิยมเนี่ยมันอยู่กันยังไงครับ
ครับ ครับ คือความนิยมนะครับถ้าเราจะทำ mutation นะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องมองไปรอบๆนะครับทั้งในไทยและก็ในต่างประเทศว่าเราทำกลุ่มไหนอยู่บ้างนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ความนิยมกับความต้องการของตลาดทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืม
ทำไปด้วย ในมุมมองตัวที่เราชอบด้วยหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ซ้อน mutation ไปด้วย
อืม
ส่วนมากนะครับที่ทำไว้เนี่ยก็จะมีลูกค้าจองใน mutation นั้นๆนะครับขอแบ่งลูกอยู่ตลอดซึ่งทั้งในไทยและในต่างประเทศมีความต้องการค่อนข้างสูงครับเพราะว่านก
อืม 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 อืม
mutation สูงๆยังมีไม่มาก
อืม
ยังมีไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมจับ mutation ที่ทำนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีลูกค้าเนี่ยจากต่างประเทศและในประเทศ
อืม
จองลูกนกครับ จองลูกนกสีนั้นๆที่จะเกิดจากลูกคู่นั้นอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเสน่ห์ของเลิฟเบิร์ดนั้นมีอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นสีสันที่สวยงาม แต่สิ่งสำคัญของผู้เลี้ยงเลิฟเบิร์ดส่วนใหญ่เป้าหมายก็คือ การเพาะ เพื่อการค้า นะครับฟาร์มของคุณหนูมหาชัยก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการเพาะเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ด ซึ่งเป็น mutation สายสูงทำกำไรให้กับคุณหนูมหาชัยเดือนหนึ่งหลายแสน นะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่ขอเข้ามาให้รายการคนเลี้ยงนกได้มาสัมภาษณ์คุณหนูมหาชัย ในตอนนี้ทางรายการได้มาพูดคุยกับคุณหนูมหาชัยได้นำความรู้สาระต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้ววันนี้นะครับทางรายการคนเลี้ยงนกขอขอบคุณคุณหนูมหาชัยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ได้สละเวลาและให้ทางรายการคนเลี้ยงนกมาสัมภาษณ์